กินผักนั่นแหละ
เออเนาะ
กินผักกับแกงผักเบิดมือ
โอ้ยหญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เออมันงอกใหม่หมดเลยเนี่ย
พาดหญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลย FC เอ้ย
ไม่ถึงอาทิตย์มันก็งอกขนาดนี้แล้ว
โอ้โหเอา
กินได้ไหม
เอ้ย
ก้มไม่ได้ก็ใช้วิธีแอนก้นเอา
อ้าว ใครที่ว่าอินทิราไม่เกี่ยวหญ้าให้วัวนี่ดูไว้ดูไว้ ดูไว้นี่เนี่ยคนนี้อายุเยอะที่สุดเลยนะเนี่ยฮะ
แอน แอน
นะFC ก็ช่วยดูหน่อยนะ บางคนก็บอกว่า ยายไทยบ้านน่ะไม่ช่วยเกี่ยวยายวัวเลยให้แต่ยายชี้
เอาแอนมาเอาของเราด้วยนะ
ต่อไป อย่าสิ
ญาติที่ชอบหนีมันหนีเกี่ยวคนเดียว
บอกว่าแต่ย่าชี้
เนอะ
แล้วก็ใครอีก อาดา ดูไว้นะ FC นะช่วยกัน นะ
ก็ช่วยกันทุกทีนั่นแหละ FC เขามองไม่เห็นเราตัวเรามันเล็ก
<laughs>
เขาก็ได้มองไม่เห็น
อ่ะทางนู้นฮะทางนู้นคะหลังเดี้ยงฮะต้องนั่ง FC ดูวิธีการนั่งเกี่ยวของเขานะ FC นะ <laughs> แล้วทีนี้เขาต้องเดินทำงี้ฮะ เดี๋ยวคอยเอาไปให้วัวกินก่อนดีกว่าพวกก็แบก
แม่ เอาไป วัวถามหาแล้วมามัน
เอาเร็วเร็วเร็วเอา
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
บอกเอาไปเลย
เอามาอินทิราอีกอันหนึ่งไป ฮะ
ไป
นี่อันนี้เป็นแผนกแบก
ไป
FC
ไป
แบก
เบรกหาม
เหลือมาแล้ว
โอ้ยาคามันไม่เอา
เมาเยอะยาย นะ
ยาคามันไม่กิน
เออนั่นแหละเปล่าบ่ดอนนะ ดอนหน้าเดี๋ยวมีดอนนะ
สวยเนาะเป็นหญ้าอ่อนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่อยไม่เคยเกี่ยวหญ้า
เปรียบได้กับหมูกระทะอันโอชะ
เคยจะเกี่ยวข้าว เราไม่ได้เกี่ยวหญ้าแต่เราก็หุงข้าวให้กับทุกคนกินนะจ๊ะนะจ๊ะ นะไปทางไหนอีกไปทางนี้
โอ้ล้ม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 
ดอนนี้ก็งาม
มันงามดูด้วยว่ามันมีเนี่ยหรือเปล่า
มีอะไร
ยาคา อันนี้ยาคามันกินไหมนะ
นั่นประดาเราก็เกี่ยวยาคาอยู่แล้ว แล้วก็เกี่ยวยาคาอยู่ประดา
กล้องคอยเด้อ กล้องคอยเด้อ เสือเอ้ย
โอ้ยุงยุงยุง FC
เพื่อผมเสียได้
มียุงมียุงมียุง อ๋ออันนี้เป็นหญ้าคาเนี่ย หญ้าคากับหญ้าคอมมิวนิสต์มันจะใกล้เคียงกันมากเลย แยกแทบไม่ออกนะฮะแต่หญ้าคาสังเกตก็คือมันจะเรียวจะคล้ายๆใบตะไคร้นะฮะ
ราคาขอไว้กองแฝก ของยางสวนยางยิ้มเลยเนาะพอเราเกี่ยวหญ้าไป ไม่ต้องถางหญ้า
ค่อยๆก็ยิ้ม
ยิ้มเลยใช่ไหม
ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดหญ้า
หวานหวานปากเลย โอ้เมื่อกี้ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยวินาทีบุญเหลือเห็นหญ้า
มันทำยังไงอ้าปากเจ้าวอ
เดียแป๊บแป๊บ
ทำท่าให้ดูหน่อยสิ
โอ้โห
อ้าปากเจ้าวอว่ะ
ทำท่าให้ดูหน่อยสิทำท่ายังไง
วินาที ที่บุญเหลือเห็
แล้วทำยัง
นหญ้า
ทำท่ายังไง
เราแบกไปปุ๊บ มันทำยังไงรู้ไหม มันทำอย่างนี้คอมันอยู่งี้
เตรียมรอเหรอ
คอมันอยู่งี้เนาะแล้วมันก็
ชูคอรอเลยเหรอ
มาอยู่ตรง กระบะเลยพอเราเทปุ๊บปุ๊บ
อ่า อ่า เออเออขอบคุณขอบคุณว่ะ
โอ้โห
ขอบคุณเขาขอบคุณใช่ไหม
โหมันหิวน่ะ
อืม
คนที่เกี่ยวจะต้องดีใจนะ
ไม่ดีใจหรอกเฉยๆ
ขนาดนั่งแพ็คของยังนั่งห่วงเลยนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้จะได้กินอยู่บ่
มา
ฝนตกแล้ว
โอ้ลืมเห็นอันนี้ อ่อนๆ
อ่อนๆไป อ่ะไปทางนู้นโอ้ยทางนู้นสวยมากเลยย่าจี นี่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 โอ้โหดู
เป็นยาคาหรือเปล่า
โอ้สวยสวยทั้งนั้นเลยเป้ว
โอ้ไม่ใช่ยาคาดูแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาคา
แกเอนี่แหละ
โอ้โหสวยมากเลยย่าชีนี่
ยาคอมยาคอมนี่แหละ
อ่อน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  โอ้ยเกี่ยวนี่ก็2 คลิปแล้วนี่
เดี๋ยวพี่ก็ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้
FC ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อมื้อนี้นะจ้ะ
อ คลิปเกี่ยวหญ้า2 คลิปแล้วแหละ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มันไม่มีคลิปลง
เอา เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวช้าช้าเกี่ยว โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลยอินทิราเอ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
วันนี้วันที่
13หรือ 14
14เหรอ
เมื่อวานวันที่13
14แล้ว15เราก็ไปหรือไป16อ่ะ
ไปไหน
ไปบ้านสรศรี
16 บ้านสรศรี
ไป 16 17 ไปกฐิน
16 แห่เหรียญ17ทอดกฐิน
โอ้ขนาดอ่อนๆนี่ขนาดไม่มีเกี่ยวนะย่าชิดู
เหรอ
เด็ดมือได้เลยย่าชิดู
เด็ดมือเลยเหร
อ่อนอ่อน
ดู
ย่า
นี่ไง
แแล้วป้าทำโรงทานส้มตำวันไหน
วันที่นั่นแหละวันที่16นั่นแหละ
เฮ้ย
16เนอกเสือเนอกป้ากันนะเนาะหลังจาก
ไม่ทอดกฐินวันที่ 17ไหมฮะ
17
17บอก
เออ
16 เราแห่ไม่มีใครมาอยู่โรงทานนะ
เอาละใครจะดูอ่ะ ก็ยังว่ามีคนมาอยู่โรงทานแล้ว
17 นั้นเป็นวันทอดกฐิน
เออก็ต้องเป็นเช้า 17
ก็เราไปรับเหรียญกันไง
เราไปรับเหรียญกัน
เราไปรับ นั่นกันไง
ธนบัตรพระราชทาน จากนายอำเภอ นายอำเภอเป็นคนมอบ
ดูนะ FC
วางนี่แหละ
เอาไปก่อนบ่แอน
ฮะเออเดี๋ยวมาอีก เอาตรงไหนอีกล่ะ
เอาแค่นี้ละ
ก็ไปอีกซอยหนึ่งไป
ก๋วยเตี๋ยวได้
ขุดดินไปเลย
ไปเดี๋ยวเราก็จะแบกไปอีก
ยากเวลาเรานั่นเรากรีดยางแล้วน้ำมันเข้าไปในทำไงเนี่ย
ได้ทิ้ง
เอ้ย
เททิ้ง
เททิ้งไม่ได้
อืม
นอกจาก เคี่ยวแล้วฝนอย่าเพิ่งให้น้ำฝนถูก
อ่า
แล้วก็เอาน้ำกรดมาหยอดแล้วคนคนคนมันก็สุดแล้วก็แล้ว
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาถ้าหยอดถ้ากรีดแล้วมันเป็นแบบนี้เลยก็เททิ้ง
อ้าวเหรอ
คือมันเสียแล้วหนูไม่ได้
อ๋อ
คือเปล่าประโยชน์เสีย
แล้วทำไมเราไม่หาอะไรมาคุมมันไว้อ่ะ
มันไม่มีอันคุมแล้ว
อ้าวเหรอ
มันไม่ถึงขนาดนั้น
ของมันต้องไม่รู้กี่ร้อยไร่เอาอะไรมาคุมมันเหรอ
อืมไม่รู้มันต้องมีอุปกรณ์
มันก็ไม่มีอุปกรณ์คุมมันไม่มีฝา
คล้ายๆเหมือนฝาหม้อเหรอ
เออผ่าหม้อนะ
ปิด เหมือนฝาหม้อนะใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเรากรีดแล้วให้มันหยดลง
อ๋อมันก็ไม่ได้อีกเนาะ
ไม่ได้อีกมันก็หยดลง
ต้องให้มันหยดลงในกระป๋องนะ เออมันก็ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ได้ง่ายแล้วเผื่อจะได้เงินยาง
มีความเสี่ยงเนาะ เอออาชีพทุกอาชีพก็มีความเสี่ยงก็เหมือนเราทำ YouTube เลยเนาะ ไม่รู้ว่าลงคลิปไปแล้ว FC จะดูหรือเปล่า
ถ้าดูให้ก็โอเค
อืม
ถ้าไม่ดูให้ก็ดูให้ในเด้อดูให้ในเด้อ FC
อืม ถ้าเขาไม่ดูให้ก็เหมือนกับยางพาราถูกฝนแหละเนาะ เสียหาย ไม่ได้ฝน
เอาล็อกนี้บอกหรือจังได
ถือว่าล็อกนี้มันเล็กๆนะ
มันเล็กเกินเอาล็อก
ไปล็อกโน้นดีกว่าไปแล้วยัง
ยาย
อันนี้ ให้เวลามันโตหน่อย 2-3 วัน
ให้มันโตก่อน
พอเกี่ยวเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเอาของเขาเลย
โอเคโอเค
ไปเอาของเขา
โอเคเดี๋ยวไปตั้งอยู่มุมนู้นแล้วก็หันมาทางนี้ อะไรนะ อะไรไม่ได้ยิน
ไม่อะไรน้ำมันเทใส่ ไม่หลวงตาบอก
แปลสิพูดว่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่เทน้ำมันใส่ฟืนแล้วมันลุกบุ้มขึ้นน่ะนะ ดาด้าเลยตื่น
อ้าวน้ำมันไออ๋อได้ไอผิงไอ้นั่นดังไฟเหรอ
แมนพดกอไฟ
แล้วมันก็ขึ้นบึ๊บเหรอ
ปุ๊บเลยแหละน้ำมัน
ป๊า ด
เบนซินน้ำมันเบนซินที่พี่อนุวัฒน์เอามาให้
ฟืนมันเปียกเลยเทราดน้ำมันแล้วก็วุบเลย
แล้วก็ปุ๊บเลยแหละ
ป๊าดคุณผู้ชมเอ้ยดาด้าเป็นยังไงบ้างนะ
ดีนะขนคิ้วไม่หมดเนาะ
คนคิ้วหมดเลยเหรอ
ขนคิ้วหมดไหม
<laughs> เออดาด้าเอ้ยดาด้า
เป็นยังไงคู่หูขนคิ้วหมดแล้วบ่
เสือหันมาทางนี้ เสือหันกล้องทางมาเออ
ดาด้าโดนน้ำมันฮะคุณผู้ชมนะ
ดาด้าเกือบโดนนะ
ดังไฟแล้ววุบเลย
เจ็บ
แม่มเต็มถ้าเด้งออกมีเรื่องเดียวนะ
เหรอ
ไม่ง่ายนะกว่าเราจะได้คลิปแต่ละคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
ไม่มีแล้วก็พอแล้วนะแอนมันหลายเลยใช่ไหมมันกินแบบ เต็มเต็มอันนั้นเลยใช่ไหม
อะ
เต็มหางหมดเลย
เออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก็โอเคแล้วแหละ
อันนี้สต็อกไว้คืนนี้
เอาต้องเทมันกินเลย
เทเลยเหรอ
เออมันไม่ใช่ว่า มันหิวน่ะมันไม่มีหญ้ากินเลย
เอาทำปั้นมาในบ้านมาทำหน่อย
เจ้าลอยเทเลย
เดี๋ยวตดพูดพูดออกเลยนะทำแบบนั้น
อืม
ป๊าดดูสิ
งาม
ย่าทำตาสวดแล้ว ทำตาสวดใส่กล้องมันโอมหน่อย
<laughs>
โอ้โห
ใครเรียก
ขยับออกแล้วขยับออก
ถอนหายใจอะไร
โทรศัพท์เนี่ยที่เมียมันเต็มเนี่ย
เอาก็ไม่ได้ลบคลิปบอกว่าก่อนนอนนะลบคลิปเหมือนย่าชิก่อนนอนลบทิ้งหมดเลยนะ ขนาดบางคลิปยังไม่ได้อัพก็ลบทิ้งด้วย
ค่อยลบสติ๊กเกอร์ค่อยประจำค่อยต้องไปโหลดมาใหม่
อ่ะเหมือนเกี่ยวข้าวเลยเนาะย่าชิเนาะ
ไปบัดนี้
พอยังเพื่อนๆ
เออจะได้หิ้วไปสองคนไปใส่มา
พอแล้วพอแล้ว
พอตอนนี้ค่อย
อุ้ยเอาตรงนี้อีกสวยๆนี่
ปวด
เอาอีกเอา
เออเอาอีกเอาอีก
ค่อยปวดหลัง
ตามใจคนแบก
เออเอา สวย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 เอาอีกนิดหน่อยเอาอีกนิดหน่อย <laughs> นะ นี่เราเห็นอ่อนๆเราก็เด็ดเลยฮะท่านผู้ชม
คืนนี้เขามีคอนเสิร์ตหมอลำ
นี่มันอ่อนๆ ก็เลย
ศิลปินผู้ไศิลปินผู้ไทย
เดี๋ยวเราจะเอาเสือไปจองเด้อเดี๋ยวถ่ายคลิปลง
ที่พังโคน อยากไปด
เดี๋ยวนี้เขาทำยังไงรู้ไหม
ูซะจัง
เขาแปะรูปเลย
เหรอ
เมื่อก่อนคือ วางเสื่อ
รองเท้ารองเท้า
มาใช่เดี๋ยวนี้เขาแปะ
เออ
เมื่อวันนี้ค่อยดูกับย่าชีอ่ะก็มีรูปแปะบนเสื่อด้วย
รูปไว้เลย
บอก
ห้ามใครเอาออก
เหมือนแอนจองแอนก็มีรูปแอนแปะเคลือบไว้นะเคลือบพลาสติกแล้ว
จะได้เป็นหลักได้เป็นหลักฐานว่านี่คือ
ว่าของใครของใครอ่ะโอ้ไอเดีย
หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม
การจองเสื่อ หน้าเวทีหมอลำ
อืม
ตอนนี้ค่อยโดนหญ้าบาดแล้ว
อืม
มาไปเลยพอแล้ว
ไปไปไป
มาเกี่ยวนะ
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือ
ไป
มาเกี่ยวมา
เดี๋ยวปิดก่อน
กัน
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ตลาดพังโคน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ที่ตลาด ที่ตลาดบางโคนเลยบ่เสือตรงนั้นเลยบ่
เดี๋ยวสิค่อยยังไม่ตั้งกล้อง
มันเป็นงานอะไรนะงานเทศกาลไก่ย่างพังโคนแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นตรงไหน ถามน้องแดนเซอร์ไปแล้วยังไม่ได้ตอบ
ไปกันไหม เสือ
เอ้
เป็นแฟนคลับของน้องแดนเซอร์ไงก็เลยทักไปถามน้องเขา
ย โอ้ดูหน้าท้องแต่ละคนก็
ตอนนี้เขาจะหลับอยู่
ต้องเขมวก่อนนะ ช่วงถ่ายรูปมันต้องเขมวก่อน
เขาแมวทำไม
ขแม่พุ่งขแม่พุ่ง
เอาเขมวพุง อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ้าว
ค่ะ
ที่รับชมคลิปให้อย่างน้อย
5 นาที
5 นาท
แล้วก็ฝากคลิปย้อนหลังตั้งแต่เช้าจนถึง
ี
เย็นเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะฝากทุกคลิปด้วยนะค
ครับ
ค่ะ
ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
แล้วก็ฝากมันโอม Channel ไทยก็โอมด้วยนะครับ
ถึงกับ
ไฟมันไม่ติด
ร้องเสียงหลง
ค่อยก็เห็นน้ำมันพี่อนุวัฒน์เอามาให้น้ำมันเบนซิน
เออ
เขาความจริงเขาไม่ใช้น้ำมันเบนซินเขาต้องใช้โซล่า
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันไม่
ถ้า
เคยดัง
อืม
มันเร็วไปมันบึ้บมันบึ้บมันบึ้บค่อยก็เลยเอามาเท
เกินไปเบนซินมันเร็วพูดเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
แล้วขีดไฟแช็กใส่แล้วก็บุ้มขึ้นมาเลย
อ่า <laughs>
โอ้ค่อยนั่งอยู่แบบนี้น้ำไฟมันมาถึงนี่แล้วนะ
เออ ฮะเหรอ
โอ้
ไฟเข้าตรงไหน
ไฟมันก็วิ่งบึ๊บไปเลยนะ
ปอดดาด้า
ไปข้างล่างไปข้างบนหมดเลย
อืม
ไปหมดเลย
โอ
ดูขนตาค่อยที่กูด
เอาแล้ว
้
ไหม
อ้าวต้องสำรวจและงานนี้
ไหนลองดูคิ้วสิ
โล่งเนาะ
อืม
ฮะกูดไหม
จับดูคิ้วยังมันมีรอยตะปุ่มตะป่ำไหม
เสือ เสือ ยิ่งมีแต่โครงกระดูกด้วยตอนนี้
ไม่ค่อยนั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยว
คือฟืนมัน
เออเออ
ให้ดู
เปียกที่ต้องใช้น้ำมันอ่ะเพราะ
จะได้
เออเออ
ฟืนมันเปียกนะฮะ
จะได้ค่อย stop ไว้เนาะ
เออ
ค่อยอยู่ stop ไว้ค่อยก็
อ๋อ
อืม
นั่งอยู่แบบนี้แต่ค่อยเอาน้ำมันเบนซินมาเทแล้วนี่เท
อ่า
เออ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 
แล้ว
อืม
ค่อยก็นั่งขีด
เออ
จัดมันก็บึ้มมาหมด
ว้ายน่ากลัวมากเลย
<laughs>
แล้วค่อยจะตกใจแล้วก็โดดออกไปเลย
เออ
อ่า
อืม